เฮาเนาะค่ะ บ้านสวนต้นนุ่นเนาะ อันนี้อยู่ในคอกไก่นะคะ เอาแหนแดงให้ไก่กินเนาะค่ะ เลย แหนด้วย อันนี้จะเป็น แหนแดงที่เราเพาะไว้เองเนาะ เพาะเลี้ยงไว้เอง เราซื้อมาแล้วก็มาเพาะไว้ อ่ะฝั่งนี้บ้างลูก รู้สึกว่ามันจะหย่อนแสงเนาะ ฝั่งนี้ไม่ย้อนแสงอ่ะ นะคะเอ่อ แหนแดงก็จะเป็นพืชน้ำเนาะค่ะ ที่เราปลูกเอง นะคะ เลี้ยงเองเนาะ ไอ้แย่งกันลูก เฮาก็จะ เอาตักมาให้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็จะมีไม่ได้ให้ทุกวันเนาะค่ะ เพราะว่ามันขยายบ่ทันเนาะค่ะ ขยายไม่ทันเราก็จะส่วนใหญ่เราก็จะเทลงพื้นไว้เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าอาหารหมดในรางเนาะค่ะ ในถังสีแดงๆนั่นถ้าอาหารหมด เราก็จะ เทใส่รางอาหารเนาะค่ะ แต่ทีนี้มันมีอาหารเหลืออยู่นะคะ มันมีอาหารอยู่ในถังอยู่ เราก็เลยจะไม่ใส่ไปในถังอาหาร เพราะว่ามันเปียก เนาะค่ะ แหนแดงนี่มันเปียก มันจะชื้นทำให้อาหารเราเป็นเชื้อราได้ อ่าเราก็จะให้ประมาณนี้ เทลงพื้นเลยให้เสริมหลังจากที่กินอาหารแล้วเนาะค่ะ หรือว่าให้ระหว่างวันก็ได้ ให้ตอนเย็นก็ได้เนาะค่ะ ประมาณนี้กับแหนแดงของเรา ไก่ก็จะประมาณนี้ อัน อันนี้น่าจะประมาณอายุได้ประมาณเกือบ เกือบ เกือบจะ สองเดือนเนาะค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงสองเดือนดีหรอก ถ้าจะประมาณอีกสักประมาณ สองอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ ก็จะถึงสองเดือน อันนี้ก็จะเป็น ไก่ไข่พันธุ์ไฮบริดโรสเนาะค่ะ โรสไฮบริดแล้วแต่จะเรียกก่อนเรียกหลังก็ได้เนาะค่ะ ส่วนสีขาวๆนะคะ เห็นมีติดมาสีขาวๆเนาะค่ะ บางคนอาจจะ เข้ามาดู บ้านสวนต้นนุ่นใหม่ๆ ติดติดตามใหม่ๆเนาะค่ะ ตัวสีขาวๆนี่เป็นไก่ตัวผู้นะคะ พอดีเขาแถมมาให้ นะคะ แถมให้ประมาณสิบตัวนี่เหลือเหลือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าตัวเนาะค่ะ กับ ไก่สีขาวของเราตัวผู้นะคะ ก็กะว่าจะเหลือไว้ผสมพันธุ์นะคะ ให้เขากระตุ้นให้เขาออกไข่เยอะขึ้นนะคะ ชุดนี้ ชุดนี้ก็จะประมาณนี้ ภายในคอกก็จะเป็นเนี่ยค่ะ มีถังอาหาร มีถังน้ำ แล้วก็จะมีถังอาหารแบบใส่ให้แบบบุฟเฟ่ นี่ มีลำเข้าไปอาหาร แต่ว่าส่วนอาหารที่ให้ ปกติก็คือจะเป็นอาหารสำเร็จรูป เนาะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไลฟ์นี้ก็ฝากกันแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์ใหม่เนาะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอขอบคุณเนาะคนที่ติดตามรับชม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องก่อนหาที่ปิดไม่เจอ